สวัสดีค่ะจ้าวป้าเจ้า วันนี้เรามาพอหนุ่มๆจับป่ากัน ไหนจับป่าโชว์เหรอ
ถ้าเสียปลาดูขี้นี่โจ้อะ
โอ๊ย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 น้ำ จ้าวป้าไม่ได้มาเจ้าตะกี้ นี่ค่ะ ได้ป่าอย่างเจ้า
ปลาไส้ครับปลาลิมก็มี
โยโย่จักแขนลงเลย
<laughs> ยาหนายาหนา
อันนี้ถึงลาดไล่เลยนะ
มาพ่อมเตือ
ลาดไล่ลาดวิวอะ
นี่เจ้ากำลังจับป่าป่าอย่างน่ะ
ปนินปนิน
ได้ป่านินเจ้า โคตรป่านินเจ้า <laughs> ตัวตาสามนิ้วนี่เจ้า นี่ค่ะ
ยังเลยใจเย็นๆมันถ่ายคลิปอยู่ที่การดังอ่ะ
ตัวเล็กก็มาจับป่าตัวนึงเจ้าตัวเล็กได้ป่าอย่างเจ้า ป่าอย่างบะโฮ่
ไป
ป่าซ้อย ได้ป่าซ้อยหนึ่งตัว นั่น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 นะตัวเล็กได้หนึ่งตัวแล้วเจ้า เก่งมาก ฮะนะลูกมันลอยฮะแล้วน่ะ
ดิ้นเอา
ฮะเนาะ
แต่นี่บุกมา
ขาวๆเนี่ย หน้าลูกเนี่ยเออ เออเนี่ยยับป่าซ้อยแล้วเจ้าตัวเล็ก นี่ค่ะป่านินเล็กรักเอากระโดดไปแล้วเจ้ากระโดดไปแล้ว
นี่หมด
โอ๊ย ได้ป่ะน่ะตัวเล็ก นี่ค่ะได้ปลาดุกเจ้า
ได้ตั้ง ร้อย มาเลย นี่สั่งให้ไอ้เตยจับมา
ไม่เป็นแค่หัวกู
ฮะอยู่มาเนาะ
ที่มันแตกอ่ะ
สั่งให้ผมได้
มันมุดที่เปอะมดป่า สลิมฉลาดจะตาย
เอาไป เอออยู่ในห้างเรา
ไออย่างตั้งแล้วก็บงม
เนี่ย
ดิ้นเหรอ
ปลาอย่างเจ้า
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเจ้า ปลาดุกตัวใหญ่มาก
เออออกเห็นแล้วป่ะ
หือ
ออกเห็นแล้ว
หมดไปแล้วปื้นมันแบบปื้นมันขวงค่ะ
โอ้เนี่ยมัน
เออไปมึงมึงมึง มึงมึง
<laughs> มาได้เจ้าเพราะว่ามันลุดมันมุดออกไปแล้ว มุดออกหอยตีนไปแล้วเจ้า เนี่ยลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลานี้นะอยู่เนี่ยนะลูก ตักเลย โอ้โอ้ <laughs> อ่าเก่งเก่งเก่งได้แล้วหนึ่งตัวเจ้า ตัวขาหนุ่มๆรอป่าอยู่เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยไป เข้าง่ายก็มาออกกันเนี่ยดู ด้านเลยฮะ ไหน ว่าอย่าหันหลังให้ละเนี่ย
ตั้งแต่ก้นป่าไปได้ลูกปุ่นนะไหนปลาปุ่นนะเต็มมันนะลูก ย่ำไปตัก
ผมนอนฟ้า
ปลาพักบุ้งน่ะเดี๋ยวกินมีน้ำแล้วห้าน่ะพักบุ้งอย่าลูก ห้านมาเป็นน้ำตั้งเพก็เป็นน้ำห้านเป็นปลาพักบุ้งน่ะเนี่ยเต็มเลยลูก ปลา
เอออันน่ะ
โอ้ยมีตรงนู้นอีก โอ้ย
แล้วเจ้าป่า ก็แล้วอย่างมาเอาออกมาเสี่ยงกันนั่นน่ะลูกนะแข้งลูกนั่นน่ะ ก่อยๆตักตั้งหน้ามันกะลูก ห้ามตักโดยก้นมันกะเกิดตั้งหน้าวักตั้งหน้ามัน
โอ้ย
โอ้หายไปแล้วเจ้า
โอ้ย
เออเก่งมากได้ละหนึ่งตัวเจ้า ตัวเล็กเนี่ยย่าป่าช้อให้คุณป้าดูเหรอลูก <laughs> เจ้าป่าย่าไปหมดแล้วเจ้า
และ
เหลือแต่ป่าตัวน้อยอันนั้นป่าอย่างน่ะนอนดิ้นเดียวเดียวเดียวพุ่น
ปลานิลปลานิลเนี่ย
ขึ้นไปพอป่าข้างบนกับเจ้า ห้ามถ่ายโต๊ะนะเจ้า โต๊ะจะยับป่า <laughs> อึบ ขึ้นตะฟังกับเจ้า ตะฟังชั้นขนาดอึบ ต้องห้ามออกสื่อ <laughs> ในป่าที่ไหนมีมีอยู่ก็
มีซื้ออยู่ในถังดำ
ป่าอยู่ในถังดำเจ้า นี่ครับป่าโอ้ยปลาบูตัวใหญ่ขนาดเจ้า ปลาบูป่าอันนี้ป่าอย่างนี้ปลานวลจันทร์ก็ป่าอย่าง มีปลาหลิมตัวเจ้า ปลาดุก ปลาบู ตัวใหญ่ขนาดเจ้าแล้วก็มี ปลานิลตัวเจ้า เอามาพอปลาในถังกันเจ้า นี่ค่ะปลาในถัง ได้ประมาณสัก สามสี่สิบโล สามสิบ เกินถังถังนี่ประมาณห้าสิบโล น่าจะได้ประมาณสักสามสิบโล นี่ค่ะป๋า ป๋าเยอะแยะเลยเจ้า นี่ค่ะ อันนี้เป็นนั่น หนองของหมู่บ้านเจ้า เดี๋ยวจะเอาไว้ทำแท่งน้ำจะเก็บน้ำไว้ใจเจ้า โอเค จบ episode นี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีเจ้า